เฮ้ยแกทำไมไม่เข้าเรียนอ่ะ
อ๋อเรารอเพื่อนก่อนอ่ะ
อืมอืมอุ๊ยไม่ทำอะไรมาทำไมหน้าใสจัง
เฮ้ยจริงไหมแก ไม่หรอกไม่ได้ทำอะไรเลยเขาแค่เป็นคนดูแลตัวเองดีอะเลเซอร์อะไรเนี่ยไม่เอาเลยนะก็แบบเป็นคนแบบชอบฟังธรรมอะไรอย่างเงี้ยทำจิตใจให้ผ่องใสพอตื่นขึ้นมาก็เป็นแบบนี้เลยอะแก
อุ๊ยดีเนอะเออแกงั้นเราไปเข้าเรียนก่อนนะ
จ้าบ๊ายบาย
สนุกเลย
อะไรนะนะ อุ๊ย
เฮ้ยฉันสวยยังแก
ไม่อ่ะสวยน้อยกว่าฉันอีก
ใช่สิ
นี่แกดูหน้าฉันสิเมื่อวานอ่ะฉันเพิ่งไปเติมฟิลเลอร์มาด้วยดูเป็นไงตึงปะ
ไม่เลย
บ้าแกชอบตึงเห็นไหมเมื่อกี้มันชมฉันด้วยอ่ะ
มันก็พูดไปงั้นแหละแก
ฉันก็ใสๆอ่ะแก มันเชื่อด้วย
มันก็พูดไปงั้นแหละ มันโง่อะ
ทำไม อ๋อเอาละสวย โอ๊ยไหนดูหน้าดิไปทำอะไรมาบ้าง
ไปฉี่ขาวมา
นี่ดูสีใหม่สวยปะจากเกาหลีเลยของแท้ด้วย
แค่นี้เอง
ไหนมีอะไรมาโชว์เปล่า
โอ้ยเยอะแยะเนี่ยดูอะไรล่ะ
อันนี้อะไรอ่ะสวยจังฉันขอเติม
อือฮึ ยังแล้ว เมื่อไรเพื่อนจะมาเนี่ย
เวลาเรียนเนี่ยกี่โมงแล้ว
นาฬิกาหายไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยแกถึงเวลาเรียนไปเรียนเถอะไปสวยแล้ว
ฟังหน่อยดิแก
วุ่นวายมากเลยของไม่เยอะบอกตรงไป
เออ
สวยค่ะ
เฮ้ยแกเมื่อกี้ไปเจออะไรมาอยากจะเมาเลยลูกๆเมื่อกี้ใช่ไหมเห็นโบกลุ่มหนึ่งมาเว้ยก็เลยชมมันนิดนึงเออสวยเนาะแกอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบลอยเลยจ้าไม่รู้มันเป็นอะไร
อ้าวแล้วจะไปว่าเพื่อนทำไมอ่ะเขาจะเป็นยังไงก็ช่างเขาเถอะ
แต่มันว่าแกไม่สวยนะเว้ยแถมปวกอีกแกจะยอมหรือไงล่ะ
จริงอ่ะแหมสนิทก็ไม่สนิทนะไม่น่าจะมาว่ากันแบบนี้เลย
จริงๆเนี่ยก็ไม่สมควรหรอกนะ เออแกไงเดี๋ยวเราขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะเดี๋ยวเรามา
คิดว่าสวยเหรอ
ว่าใคร
ว่าอะไรไม่รู้ตัวซื้อไปกัน เฮ้ยเมื่อกี้ใครมันว่าใครวะ
ไม่รู้อ่ะ
สงสัยว่ะลองเดินไปถามป่ะ
แกลองไปถามดิ
นี่แกมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ยเห็นพูดแล้วมองที่พวกเราอะ
ก็พวกเธอพูดว่าอะไรคนอื่นเขาไว้อย่าคิดว่าไม่รู้นะ
พูดอะไรแกเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
นี่ทำเป็นใสจะไม่รู้ได้ไงก็พวกเธอพูดว่าเราก่อน
พูดอะไรเอาเรื่องนี้มาจากไหนเนี่ย
นั่นไงโบโบมาพอดีเลย
บอกมานี่ดิ นี่มันเรื่องอะไรกันวันนั้นแกพูดอะไรไว้หรอ
เออใช่ แล้วที่วันก่อนอ่ะที่โบนินทาเราใช่ปะ พูดมาดิ
เราไม่เคยพูดอะไรไม่ดีกับพวกแกเลยนะเว้ย
เฮ้ยแกแล้วก็แค่พูดแบบขำๆพูดแบบนิดนึงไม่เห็นเป็นไรเลยแกมันแค่ตลกเรื่องตลกอ่ะ แกไม่เข้าใจบ้างเหรอเรื่องแค่นี้เอง
เรื่องตลกเหรอโบ ทำให้เพื่อนๆทะเลาะกันอะ
งั้นพรุ่งนี้ค่อยคุยกันละกันแค่นี้แหละ
คบกันมาตั้งนานไม่น่าจะเป็นคนอย่างนี้เลยอะ เฮ้ยเกมมันไม่น่าเป็นคนอย่างนี้เลยอะคบกันมาตั้งนาน
เออทำไมต้องทำอย่างนี้วะเป็นเพื่อนทำไมต้องโกหกด้วยเนี่ย